ประชาชนในจังหวัดราชบุรีร่วมใจกันนุ่งขาวร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเจจัดขึ้นในช่วงเทศกาลเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ในช่วงเทศกาลกินเจ ประชาชนในจังหวัดราชบุรีได้นุ่งขาวห่มขาวเข้าไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล สร้างอานิสงส์ให้กับตนเองและครอบครัวตามโรงเจต่างๆ โดยที่โรงเจซินเฮงตัวราชบุรีข้างประปาได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพุทธบูชา หรือกงฮุก เพื่อถวายข้าวพระพุทธองค์ พิธีเดินธูปและในตอนกลางคืนจะมีการสวดของพระสงฆ์ การสวดสาธยายธรรมะ พระสูตรขอขมากรรม โดยกิจกรรมเหล่านี้จะจัดขึ้นทุกวัน และที่โรงเจเล่าสินเฮงตัวศาลเจ้าพ่อกวนอู ได้จัดพิธีแก้บนให้กับประชาชนที่มาขอพรและสมความปรารถนา โดยจัดให้คณะงิ้วแต่งตัวเป็นเทพโป๊ยเซียนทั้งแปดนำลูกเจ้าหรือไท่จื้อถวายต่อฮุกโจ้ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยคนไทยจะเรียกว่าพระประจำวัน ส่วนคนจีนจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ นอกจากนี้ทางโรงเจยังจัดให้มีพิธีแห่ผลไม้ พิธีเทกระจาด พิธีเบิกเนตรยมบาล พิธีเปิดประตูสวรรค์เป็นต้น และพิธีกรรมต่างๆ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจะมีการแห่เรือฮุกโจ้ ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ โดยจะเริ่มแห่ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เชิญชวนเหมือนกับได้สุขภาพ
ในการจัดงานเทศกาลกินเจเนี่ย เราก็ ถือว่าได้ปฏิบัติ ทางด้านศาสนกิจ นะครับคือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดตุลานี่ก็เป็นวันเฉียเกคือการเชิญเจ้า นะฮะมาเป็นที่เคารพเป็นสิ่งกราบไหว้ของบรรดาเจอิ้วโดยทั่วไป ดังนั้น ทุกวันในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยก็กราบเรียนเชิญนะฮะเจอิ้วทุกท่าน นะฮะมาที่โรงเจศาลเจ้าพ่อกวนอูริมน้ำหรือว่าโรงเจเล่าสิงเฮงตัว ก็ ถือว่ามีคณะกรรมการคอยต้อนรับ นะครับให้ความสะดวกในหลายๆฝ่าย
ก็จะเป็นพิธีไข่นำทิ้งมึงหรือพิธีเปิดประตูสวรรค์ซึ่งในปีหนึ่งนั้นก็จะทำได้เพียงครั้งเดียวคือในวันเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนก็ขอเชิญเชิญครับมาเสริมดวงชะตาบารมีนะครับให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีความสุขความเจริญความก้าวหน้าปราศจากโรคาพยาธิใดๆก็ขอเชิญเชิญมายังโรงเจสิงโตแห่งนี้ครับ